สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้มาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ เย่ก็หลังจากที่อัพคลิปไปเมื่อวานนะคะ ก็แบบมีคนมาเล่นก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็วันนี้นะคะมีเรื่องจะมาแจ้งกับเกี่ยวกับกิจกรรมนะคะนั่นก็คือ เรานะคะจะ ปิดละหมดเขตนะคะ หมดเขตเล่นกิจกรรมนะคะ วันที่ 28 พฤษภาไม่ใช่พฤษภา28 เมษายนนะคะ แล้วก็จะมาประกาศผลกิจกรรมนะคะ วันที่ 30 เมษายนนะคะอย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆด้วยนะคะก็แล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะคะที่จะมาบอกก็คือถ้าครบ 100 คนเล่นกิจกรรมนะคะ เราจะเพิ่มรางวัลอีก 3 รางวัลเป็น 6 รางวัลนะคะ ไปเล่นกันเยอะๆด้วยนะวันนี้ค่ะเราจะมารีวิวของที่ได้มาใหม่คือแบบเป็นครั้งที่แบบเป็นวันที่แบบเราได้ซื้อสกูชี่มาเยอะที่สุดเท่าที่เคยซื้อมาแล้วคือแบบ ปกติก็จะซื้อแค่ครั้งละ 2-3 ชิ้น แต่คราวนี้คือแบบเป็น 10 ชิ้นคือเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างแรกก็จะเป็นตะกร้าเล็กนะคะ นี่ 3 ชิ้นแรกอันนี้จะเป็นของแจกนะคะแล้วก็จะไม่บีบนะ อันนี้เราก็ฝากนะซื้อมาจาก สำเพ็งนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นของที่เราฝากนะซื้อมาจากสำเพ็งเนาะเยอะมากๆ อย่างแรกก็จะเป็นเต่านะคะเรามีสีฟ้า2ตัวเห็นไหมเอาแจกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ของเรานะ ใครอยากให้แจกอีกก็เล่นๆกันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นแยมโลค่ะ สีเขียว สีชมพู สีฟ้า แจกไปทั้งหมด2สีนะคะ แจกที่แจกนะ แล้วก็จะมีเป็น ไข่นะคะ มีตำหนิแล้ว อันนี้เราเป็นคนทำตำหนิขึ้นเองนะคะ คือแบบขยำมันแล้วมันก็ แล้วก็ดึงถุงออกมาแล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้เลยนะ คือยังไม่ทันได้รีวิวแล้วก็จะเป็นโดนัท อย่างสุดท้ายที่ได้มาจากสำเพ็งนะคะนั่นก็คือ บันค่ะ ถ้ารำคาญเสียงถุงก็ต้องขอโทษด้วยนะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะคะ ที่เราไปซื้อมาเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ได้มาสกุชี่นะคะ ได้มาทั้งหมด3ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นขนมปังค่ะ มีเสียงลมแล้วคือเสียงลมของถุงนะ แล้วก็จะมีเป็นอุ้มเท้าแมวนะคะ อันนี้ได้มาจากร้านเพื่อนแม่นะ แล้วก็จะเป็นปังเนยสดนะคะ ของอย่างต่อมาที่ไม่ใช่สกุชี่นะคะ ก็จะมี แว่นตาดูดน้ำนะคะ แบบนี้ เป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะ นี่เยอะมาก มีเบลนะคะ ของเราเองเนาะ มีสติช มีออโรรา มีมิกกี้เมาส์นะคะ ก็ของพวกนี้นะคะ อันนี้นะคะ3ชิ้นนี้เราจะไปให้เพื่อนตอนเปิดเทอมนะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของในวันนี้นะคะ เราไปแล้วนะคะ บ๊ายบายฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ คอมเมนต์ติชมก็ได้นะคะ ไม่โกรธกันเนาะ บ๊ายบาย